เดี๋ยวมันก็ยาว สงกรานต์มันก็ยาวอีก กินหยังกินข้าวผู้ใหญ่เตี้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาชมคลิปตอนเย็นอีกแล้วก็เย็นทุกวันละจ้า
มันค่ะ
น้อยมากที่จะตื่นเช้ามาทำกับข้าว
หยอกแต่อ้างอิงจากความจริง
วันนี้ตอนเย็นก็จะพาทุกคนมาย่างหน้ากากหมู
แอนลิ้นหมู
ก็คือเมนูดินเนอร์ตอนเย็นวันนี้เป็นเมนูหน้ากากหมูกับลิ้นหมูนะคะย่างส้มตำค่ะ
ก็จะ กับ กับส้ม
เมนูส้มตำนะคะเมนูโปรดประจำบ้านรองจากการทำผัดกะเพราเลยค่ะว่าไหนน้อยหน้าก็คือไม่น้อยหน้าทั้งสองเลยค่ะมีเจ็ดวันนะคะ
เป็นนะคะ ถ้าถาม หนึ่งสัปดาห์
กินส้มตำเมนูตำตำปลาร้าไปแล้วจ้าเศษได้เลยนะคะ
หกวัน
หรือว่าเกือบเจ็ดวันก็ยังพูดได้พูดเนอะบ้านนี้กินอยู่ง่ายนะคะ
เออกล้า
ไม่จริงพูดให้มันดูดีหน่อยบ้านนี้กินอยู่ง่ายนะคะ
เออ
กินอะไรซ้ำๆเดิมๆได้อยู่ก็จะมาทำการหมักหมูนะคะทำความสะอาดหลายๆน้ำเลยนะคะ
แล้วค่ะ ก็ล้าง
จนสะอาดเสร็จแล้วก็จะมาตำกระเทียมไทยโขกๆนะคะตำให้แหลกให้เข้ากันเลยค่ะทำไมพ่อจ๋าไม่ใช้เครื่องปั่นขยันสั่งนะว่าพ่อจ๋าอยากตำพ่อบอกว่าตำเร็วการตำกระเทียมกับพริกไทยนะปลอที่เธอสบายใจที่สบายใจค่ะขออย่างเดียวขอให้ได้กินหมักหมูนะคะ
พริก เอ๊ะ ปรากฏ เพราะกว่า เอาที่ เอา การหมัก
หมักง่ายๆเลยใส่พริกไทยกับกระเทียมที่ตำไว้แล้วนะคะ
ให้ค่ะ
ใส่ลงไปแบบนี้ปรุงรสเลยนะคะปรุงรสก็มีผงปรุงรสก็จะมีซอสนะคะ
แล้วก็ปรุงเลยค่ะ แล้ว
ไม่มีฝาเขียวก็ฝาเหลืองนี่แหละจ้าไม่โรคไตถามหาหยอกมันก็พอดีอยู่เด้อจ้าไม่ได้หมักนานแล้วไปเค็มจนไตวายก็คนโคเลโคเลให้ทุกอย่างเข้ากันแนะนำนะคะ
ใส่แบบ เพราะว่าไม่ เกือบมัน แล้ว เลยค่ะ
หมักทิ้งไว้ประมาณห้านาทีขึ้นไปค่ะ แต่ว่าอันนี้คือหมักประมาณสองนาทีถึงหนึ่งนาทีคือหมักแป๊บเดียวค่ะ
อันนี้คือ
ประมาณหนึ่งนาทีก็เอามาย่างเลยนานๆนะคะ
ที่หมัก
มันจะได้เข้าเนื้อค่ะก็จะมาก่อไฟนะคะ
พ่อจ๋า
ก็คือดังไฟบานเท้านี่แหละจ้านี้นะคะ
อากาศวัน
ค่อนข้างที่จะออกหนาวๆนิดหน่อยนะคะ เป็นบางเวลาค่ะตัวเองหลายคลิปแล้วนะคะชอบทายพยากรณ์อากาศตลอดทะลวงปอยปาง
อันนี้สังเกตตัว ว่า เป็นทะลุ
family พยากรณ์อากาศดีความคิดที่ดีไม่เลวหยอกก็จะเอาหมูที่หมักนะคะ
เออความ พ่อจ๋า
มาย่างแบบนี้เลยค่ะแต่มันตึงเองจ้าสองเตาคนเดียวให้โลกจำไปเลยสิคะย่างแบบนี้ไปเลยค่ะ
ไม่ได้ดึง ย่าง
เตาหนึ่งก็ไฟแรงคือบ่มีความหวังอย่างเลยค่ะมันก็สุกเหมือนกันนะคะ
เตาหนึ่งแหละ แต่สุดท้าย
เพราะว่าย้ายไปเตาที่ไฟค่ะย่างหมูไว้แบบนี้เลยนะคะเวลาเดียวกันค่ะจะพาทุกคนมาดูการตัดผมของน้องมีดราม่านะคะนี่ก็คือจะตัดผมให้น้องค่ะ
นี่แรง ในเวลา อย่า วันนี้
ก็คือน้องก็ตัดผมบ่อยนะคะ ก็คือประมาณ สี่ห้า เดือนตัดหนึ่งครั้งแล้วก็เนาะสระผมทุกวันมันก็ยาวทุกวันนะคะ
ก็เด็กอะยา
ก็ตัดประจำยาวประจำค่ะอะไรแต่นี่ก็เลทมาหลายรอบแล้วค่ะ
ไม่เห็นจะว่า
ก็คือเลทมาตั้งแต่ปีที่ประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะคะ
คือแล้วแล้ว
กว่าจะใช้เวลาตัดได้วันนี้ก็คือเขียวเอาเขียวเอาเลยตอนนี้น้องไม่อยากตัดนะคะ
คือตอน
แต่ก่อนก็คือบอกให้ตัดให้เองสงสัยแตกสาวแล้วละมั้งหนูอายเพื่อนหนูอายนะคะ
ตอนนี้เลยค่ะ บอกว่า
หนูไม่อยากตัดผมหนูไม่อยากตัดผมโอ๊ยแอลไปนั่งร้องไห้ค่ะ
สุดท้ายไปนั่ง
โอ้ไปนั่งกอดเข้าห้องไงโอ้ ยขวัญเอ้ยขวัญมากอดเอาตัวมานะคะ
แม่ก็ได้
เพราะว่าต้องมาซอยผมให้เสร็จค่ะ เพราะว่าผมมันแหว่งนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะคะ
แล้วที่แหว
น้องไม่อยู่นิ่งๆค่ะ ตัวเองขยับไปขยับมาแม่ก็ไม่ใช่ช่างเสริมสวยค่ะ
ไม่ใช่ช่าง แต่เป็น
ช่างประจำบ้านหนูนะคะ สองหัวนี่ไม่เคยพลาดเลยเคยโดนตัดแล้วนะคะ
คือหัวหนู
ไม่พ้นมือแม่จ๋าค่ะหลายรอบส่วนน้องก็โดนตัดแล้วค่ะกับข้าวกันต่อค่ะนี่นะคะ
มาคุยเรื่องกับ
หมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะฉ่ำๆเลยค่ะนะกินไหมคะเอาไปหั่นกันนะคะนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวจะ หันแบบ
หั่นแบบใส่เขียงร้อนๆค่ะนั่งกินอยู่ตรงนี้ซะเลย
บรรยากาศมันได้
ที่เก่าที่เดิมไม่มีอะไรเลยส่วนใหญ่นะคะ
วันนี้ส่วน
ก็ใช้มือถ่ายเองเลยค่ะไม่ว่ายังไงใช้มือถ่ายเองนี่ก็พยายามจะสื่อว่านะคะ
เอ๊ะหมาย คือวันนี้
กล้องมันหักตั้งกล้องขามันจะหักนะคะ
ขา
ตั้งกล้องไว้ก็ไม่ได้ดังนั้นก็แบบจะพยายามใช้มือถ่ายก็คือถ่ายด้วยตัวเองเลยสั่นๆมัวๆกล้องพังไม่ใช่อะไรเลยค่ะเด็กสามคนกล้องพังนะคะทำที่แบบขาตั้งกล้องพังค่ะโยกเล่นโยกเล่นก็ไม่ฟังค่ะ
อาจจะมี ที่ค่ะ ทำ ห้ามทุกวัน
เอาอะไรมาฟังอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ
ช่วงนี้
ไม่สบายค่ะ ตอนนี้ก็ไม่สบายนะคะ ตอนภาคเสียงอะไรเผ็ดๆลงไปก็น่าจะซื่นคอพริกกับกระเทียมแล้วก็น้ำตาลค่ะไม่ได้กดท้ายมาอีกทีคือใส่เส้นมะละกอแล้วจ้า
แต่ว่ากิน ตามค่ะ เอา ตัด
แล้วก็ใส่มะเขือเคียลงเคียเคียมันคืออะไรหรออ๋อจ้าข้าจะบอกนะว่ามะเขือเคียมันก็คือมะเขือเทศบ้านเข้าใจละยังคะลองงงกว่าใส่มะนาวลงไปนะคะ
ปปา อ๋อ เฮานี่ล่ะ รับ ใส่
หรือเลมอนบ้านค่ะใส่มะนาวลงไปค่ะ
เฮา
ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสตำนะคะ
ส้มด้วย
กินกับข้าวเหนียวน่าจะอร่อยค่ะ จกข้าวร้อนๆจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะตาลไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
ก็ ส่วนน้ำ
เพราะว่าใส่ไปพร้อมพริกแล้วไม่ได้ก็คือผงนัวนะคะ
ที่ค่ะ
สาดลงไปเลยค่ะ ใส่อย่างเดียวมันไม่จุใจมันก็ต้องสาดไปด้วยน้ำปลาร้าขวดค่ะรสเด็ดเลยนะคะรีวิวนะคะ
ตา ไม่ได้
สปอนเซอร์เข้าได้โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ
ตามค่ะ
แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วแต่อย่าโปรดต้องมานะคะ
ของพึ่ง
ต้องแกะกุ้งใส่ด้วย กุ้งดองทำเองใส่ตู้เย็นไว้นะคะ
ทำค่ะ
กินได้นานเป็นปีแน่นอนค่ะ
แต่ไม่ถึง
เพราะว่ากินหมดก่อนหรอกตำทุกวันขนาดนั้นถึงปีอยู่นะ
ไม่แปลก แต่ว่าก็
ปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้โอเควางตัวก็ไข่ด้วยนะคะ
เค
บอกเลยว่าแซ่บชอบมากอาหารอยู่ห้องครัวบ้านหนูนะคะ
การทำเลย
ไม่ซ้ำหน้าซ้ำมือแน่นอนคนเลยค่ะ
ทำคุก
ไม่ว่าจะเป็นพ่อจ๋าแม่จ๋าหนูแล้วก็น้องอุ้ยน้องมาทำได้สามคนนี้ค่ะทำอาหารได้ตลอดเลยนะคะ
หมายถึง
หมายถึงว่าไม่ได้ทำถ่ายคลิปได้ตลอดก็มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
หมายถึงเป็นนะ ก็
เสร็จแล้วนะคะ ส้มตำน่ากินไหมค่ำแล้วนะคะ
จะได้
ไม่ได้ไปซื้อขนมจีนจ้อยไม่ได้ไปอุดหนุนขนมจีนหนูเคยบอกนะคะ
อย่างที่แล้ว
กินให้อร่อยต้องกินกับขนมจีนค่ะ ในความคิดหนูนะฉันก็พูดมาเวลาอยู่ทำไม
ตอบค่ะ เสียเว
กินสิคะเสียเวลาอยู่ทำไมเหนียวร้อนๆเลยสุกเสยไม่รู้ว่ามันสุกได้ยังไงนะคะ
กินกับข้าว ค่ะ
สุกเสยก็คือข้าวเหนียวเนี่ยเพิ่งจะมาแช่ตอนประมาณห้าโมงครึ่งกินข้าวเย็นนะคะ
หกโมงเอง
ก็ออกมานึ่งค่ะสุกเสยก็จะมาเล่าการถ่ายคลิปทำคลิปค่ะ
ตอนนี้
ก่อนที่จะกินนะคะ ก็จะลงเพจให้พ่อด้วยค่ะ ลงคลิปที่ช่องส่วนตัวให้พ่อนะคะแล้วก็คลิปเรียวด้วยค่ะ
เป็นคลิปยาวด้วย
ก็คือพ่อจ๋าก็คือชอบกินแบบจะในคลิปหรือว่านอกจอนะคะ
คือแบบมาก
ก็คือกินเก่งมากเลยค่ะ
แม่จ๋านะคะ
ก็จะเป็นมือกล้องให้แบบนี้เลยค่ะ ถ่ายทุกซอกทุกมุมทุกอย่างให้เธออแล้วอย่างจริงๆอย่างที่พูดเลยค่ะหนูนะคะทำคลิปทุกคนเลยค่ะทำช่องทำคลิปทุกคนเป็นแม่จ๋าพ่อแล้วก็หนูแล้วก็น้องส่วนหนูกับน้องนะคะทำช่องด้วยกันที่ไม่มีสาระโอ้ยไม่ใช่ก็มีสาระบ้างค่ะปะปนกันคอนเทนต์ไม่มีการเขียนบทค่ะถ่ายไปถ่ายชีวิตประจำวันถ่ายคนอยู่บ้านทำเมนูผัดกะเพราที่ทุกคนน่าจะเบื่อแต่ตัวเองการทำยำแปดสิบแปดรอบทั้งๆที่แต่ก่อนไม่ค่อยทำแต่ช่วงนี้ทำบ่อยมากตำส้มตำตำแล้วตำอีกเอฟ
เป็นทุก ก็เป็นทุก บ้าน ไม่ว่าจะเป็น ไปทุกอย่างค่ะ มีไป ถ่ายกัน ถ่ายไม่เบื่อ แล้วก็ถ่าย ส่วนเอฟ
ซี ทางบ้านบอกว่าจะถ่ายอะไรนะก็ไม่ได้ถ่ายทุกคลิปนะคะก็น้อยมากที่จะถ่ายคลิปก็ถ่ายเป็นบางวันบางวันก็ไม่ได้ถ่ายคลิปขี้เกียจโอ้ยไม่ใช่ก็คือกล้องมีตัวเดียวนะคะดังนั้นก็ต้องมากำกับดูกล้องดูวิดีโอค่ะดังนั้นก็ไปทำนู่นทำนี่จึงไม่มีเวลาโทรศัพท์ก็ว่าเหอะโอ้ยไม่ใช่ก็พูดดีๆเข้าข้างกันหน่อยสิวันนี้อร่อยมากเลยค่ะจุ๊ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
แต่ก็หนา ว่าขี้ โทรศัพท์ อาหารที่ คลิปนี้